ช่างเอ้ยช่างเอ้ย 10 นิ้วพนมก่อนขอวอนเทวดา น้ำในคลองปีนี้ฝนไม่มีก็ไม่มา ชาวนาปีนี้เลยไม่มีน้ำทำนา ชาวนาต้องเหงาหงอย ต้องนั่งคอยฝนตกลงมา ชาวนาต้องเศร้าหมองว่าน้ำในคลองก็ไม่มา โอเทวาจ๋าช่วยด้วย ปล่อยฝนช่วยสักครึ่งหา เทพพิรุณช่วยลุ้นหน่อย พวกเราคอยท่านช่วยหนา เทพพิรุณพ่อคุณเอ๋ย ท่านอย่าเฉยไม่เข้าท่า ปลัดขิกแบบ big size ปลัดขิกแบบ big size ฉันก็ทำให้แล้วหนา ปีนี้ฝนก็มาแล้งมาเหมือนแกล้งเราชาวนา น้ำคลองก็เหือดหาย ต้นข้าวตายแห้งคานา ที่หว่านไว้แล้วมันก็ไม่ขึ้น ไอ้ที่หว่านไว้แล้วมันก็ไม่ขึ้น ก็เพราะความชื้นเราไม่มีในนา หนี้สินแล้วมันพันพัว หนี้สินมันพันพัว ต้องหมดตัวกันทั่วหน้า ทำอย่างนี้เพื่อสร้างขวัญ ทำอย่างนี้เพื่อสร้างขวัญ ขอพวกท่านอย่าเพิ่งด่า ฉันกลัวไม่เหมาะสม ต้องระทมกรมดามา ฝนจ๋าตกมาหน่อย ชาวนาคอยท่านอยู่นา น้ำไม่มาฝนก็ไม่มี ว่าน้ำไม่มาฝนก็ไม่มี ต้องสิ้นชีวิตเสียแล้วชาวนา เออ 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 น้ำไม่มาฝนก็ไม่มี ว่าน้ำไม่มาฝนก็ไม่มี เสียแล้วชาวนา เอ้า เฮ้
ต่อไปบ้านเราน้ำท่าอุดมสมบูรณ์แล้ว